จิตวิทยา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้คุณเหนือคน ข้อหนึ่ง หาทุกโอกาสแสดงความเป็นผู้นำ เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าคนที่ไม่มีความเป็นผู้นำก้าวหน้าได้ยาก เพราะคนที่แข่งแย่งชิงดีกันในทุกองค์กรก็มีมากขึ้น ที่ยืนของผู้นำก็มีน้อยลง เพราะคนที่เป็นผู้นำอยู่ในตำแหน่งสูง เขาอายุเยอะแล้วเขาก็ไม่ยอมไปไหน คนเก่งๆที่พยายามจะปีนป่ายขึ้นมาเป็นผู้นำ ขึ้นมาสู่ตำแหน่งสูงก็ยังมีอีกเพียบ ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงคนที่ไม่กล้าแสดงออกถึงความเป็นผู้นำเลย โอกาสแค่เลื่อนขั้นก็มีน้อยนิดเดียว ดังนั้นสมัยนี้ถ้าคุณคิดอยากจะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ต้องคิดอย่างเดียวคือการเป็นผู้นำ คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้องค์กรเห็นความเป็นผู้นำในตัวคุณ ไม่ใช่เห็นแค่ความสามารถของคุณ แต่เห็นความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณโดดเด่น มีคุณค่า และมีโอกาสก้าวหน้ามากกว่าคนอื่น อุปสรรคแรกแน่นอนอยู่แล้วคือ คนส่วนใหญ่ไม่กล้านำเสนอตัวเองเป็นผู้นำ ชอบเป็นแค่ผู้ตามไม่ต้องรับผิดชอบ แม้แต่คนเก่งๆหลายคนก็ไม่ชอบเป็นผู้นำ ไม่กล้าเป็นผู้นำ แม้จะรู้ว่าตัวเองมีความสามารถมากมายก็ตาม ยังไม่กล้าแสดงออกมาเพราะว่าความกลัวหลายอย่าง เช่น กลัวไม่ได้รับการยอมรับ กลัวเกินหน้าเกินตา กลัวถูกหมั่นไส้ กลัวล้มเหลว หรืออะไรก็ตาม ความกลัวเหล่านี้ทำให้เรายอมเป็นแค่ผู้ตาม ไม่ว่าจะทำงานกี่เดือน กี่ปี ได้แต่มองคนที่กล้าหาญเขาเป็นผู้นำ ก้าวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเราก็บอกตัวเองว่าเขามีความเป็นผู้นำมากกว่าเรา ทั้งที่เราก็สามารถฝึกสิ่งนี้ได้ เพราะหนึ่ง เราทุกคนเกิดมามีความเป็นผู้นำในตัวเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม แต่ทุกคนสามารถพัฒนาได้ ดังนั้นคนที่มีความเป็นผู้นำน้อยคือคนที่ไม่ชอบและไม่เคยพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เพราะว่าเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เกิด สอง เขามีความสามารถมากกว่าเรา เรามีความสามารถน้อยกว่าเขา นี่คือข้ออ้างที่คนที่ไม่อยากเป็นผู้นำ และสาม คนที่ไม่ก้าวหน้าจะชอบพูดว่าคนที่ก้าวหน้าเขามีโอกาสมากกว่าเรา พูดง่ายๆก็คือเขาอยู่เฉยๆโอกาสก็เข้ามาหาเขาแล้ว แต่มันไม่เคยเข้ามาหาเรา แต่คุณเคยเห็นคนที่เขาเก่งแต่ไม่มีโอกาสไหม และเคยเห็นคนที่ไม่เก่งที่มีโอกาสไหม คุณว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าคนเก่งบางคนไม่เคยสร้างโอกาสให้กับตัวเอง แต่คนไม่เก่งบางคนสร้างโอกาสให้ตัวเองเก่ง นี่คือสิ่งที่การันตีได้ว่าใครจะมีโอกาสมากกว่ากัน ไม่ได้อยู่ที่โชค แต่อยู่ที่ว่าความพยายาม กลับมาประเด็นที่ว่าทำไมถ้าคุณอยากก้าวหน้า คุณจึงต้องหาทุกโอกาสแสดงความเป็นผู้นำ ก็เพราะว่าถ้าคุณไม่หาโอกาส คุณอาจจะไม่มีโอกาสเลยก็ได้ ก็อย่างที่บอกว่าคนเก่งๆที่เขากล้าก็มีเยอะแยะ และโอกาสที่จะตกไปเป็นของพวกเขาก็มีมากมาย โอกาสที่จะแสดงความสามารถ โอกาสที่จะเสนอไอเดีย โอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย โอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง มันจะไม่มาถึงคุณ ดังนั้นอย่ามัวแต่รอโอกาส คุณจะต้องสร้างโอกาสด้วยตัวเอง ในที่ประชุม แสดงความเป็นผู้นำออกมา คุณไม่สามารถก้าวหน้าได้ ถ้าคุณมัวแต่เป็นผู้ตาม และกลัวที่จะเป็นผู้นำ คุณจะต้องกล้าทำตัวให้โดดเด่น มีศักยภาพ และเป็นที่จับตามอง ทำให้องค์กรมองเห็นทั้งความสามารถส่วนตัว และความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณในทุกโอกาส และไม่จำเป็นต้องเป็นโอกาสที่องค์กรหยิบยื่นให้ก็ได้ เพราะคุณสร้างโอกาสนั้นได้ด้วยตัวเอง ด้วยการกล้านำเสนอตัวเอง จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อค่อยๆก้าวขึ้นบันไดไปสู่การเป็นผู้นำ ความคิดแบบนั้นมันล้าสมัยแล้ว คนมากมายก้มหน้าก้มตาทำงานหนักอย่างผู้ตาม และหวังว่าสักวันหนึ่งองค์กรจะมองเห็นฉัน แต่สุดท้ายคุณก็ไม่เคยได้โอกาสนั้น เพราะคนที่องค์กรมองเห็นคือ คนที่กล้าจะก้าวเดินออกมาแล้วนำเสนอตัวเอง คนที่กล้าแสดงความเป็นผู้นำ คนที่ไม่ได้เก่งเท่ากับหลายๆคน แต่กลับมีโอกาสมากกว่าคนอื่น เพราะว่ายุคนี้เก่งไม่เท่ากับกล้า ข้อสอง สนับสนุนเจ้านายยังไม่ประจบสอพลอ ความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือ คนที่ได้รับโอกาสและก้าวหน้าในองค์กรมากกว่าคนอื่นคือ คนที่เจ้านายรัก ชอบและเอ็นดู คุณไม่มีทางก้าวหน้า ถ้าคุณเป็นคนที่เจ้านายมองข้าม ไม่ชื่นชอบเป็นการส่วนตัว หรือว่าเป็นศัตรูกับเจ้านาย ดังนั้นหลายคนจะคิดว่าทางลัดที่จะทำให้เรามีโอกาสก้าวหน้ามากกว่าคือ การที่เราต้องประจบสอพลอเจ้านาย ผลลัพธ์ก็คือเจ้านายมองออกว่าเราทำดีกับเขาเพราะว่าเราหวังผลอะไร ดังนั้นการประจบสอพลอเจ้านายจึงไม่ใช่ไอเดียที่ดีนัก แล้วเราจะต้องทำยังไง เพราะว่าถ้าอยู่เฉยๆเจ้านายก็คงไม่ชอบ ไม่รัก ไม่เอ็นดูเรา บางคนเป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีฝีมือดี ทำงานดี แต่ก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสในหน้าที่การงาน เหมือนยังถูกเจ้านายมองข้าม และไปเข้าข้างคนที่ไม่เก่งเท่าเราด้วยซ้ำ เรื่องจริงที่น่าเศร้าก็คือในบางองค์กรและในบางทีม การที่เจ้านายลำเอียงและให้โอกาสคนเพราะว่าเขาพอใจส่วนตัว ซึ่งมันก็มีโอกาสสูงที่มันจะเกิดขึ้นได้ และถ้าเรามัวแต่ยึดติดกับอีโก้ของตัวเองว่า ฉันจะพิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถเท่านั้น ฉันไม่สนใจว่าเจ้านายจะรัก ชอบ เอ็นดู หรือว่าเข้าข้างใคร ฉันจะไม่มีวันทำตัวเหมือนกับพวกประจบสอพลอ คุณก็อยู่ตรงนั้น และอาจจะอยู่ไปอีกนาน เพราะถ้าคุณไม่พยายามเอาชนะใจเจ้านายคุณ โอกาสก็ยากที่จะเป็นของคุณ ถ้าคุณไม่ใช่พวกประจบสอพลอ หรือว่ากลัวการประจบสอพลอเจ้านาย จะทำให้คุณถูกหมั่นไส้ ถูกเกลียดจากเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเขาอิจฉาคุณ คุณอาจจะรู้สึกดีขึ้นถ้าเปลี่ยนจากคำว่าประจบสอพลอเป็นคำว่าสนับสนุนเจ้านาย แน่นอนว่าสองอย่างนี้มีวิธีต่างกัน ประจบสอพลอคือแสดงออกให้เห็นชัดเจน หรือพูดง่ายๆก็คือออกนอกหน้า เช่น ชมเจ้านายทุกครั้งที่เจอ คอยเข้าไปเอาอกเอาใจ ทำโน่นทำนี่ให้เจ้านาย หรืออะไรก็ตาม ที่คุณทำเพื่อให้เจ้านายชอบคุณ แต่การสนับสนุนเจ้านาย ซึ่งก็คือแผนการหนึ่งของการประจบสอพลอ แต่ว่าใช้วิธีที่แยบยลกว่า และคุณก็จะสบายใจกว่าคือ คุณคอยสนับสนุนเจ้านายไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย วิสัยทัศน์ หรือแม้แต่การทำยอดขาย หรือคำแนะนำใดๆก็ตามในทีม หรือเวลาที่เจ้านายตัดสินใจอะไรก็ตาม คนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วย แต่คุณจะเคารพและสนับสนุนความคิดนั้น ไม่สำคัญว่าลึกๆ คุณจะคิดหรือว่ารู้สึกอย่างไร หรือใครจะมองคุณอย่างไรก็ตาม แต่คุณฉลาดพอที่จะรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์เลย ที่คุณจะไม่เห็นด้วย คัดค้าน โต้แย้ง การตัดสินใจของเจ้านาย ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย แต่การสนับสนุนพวกเขาจะมีผลบวกต่อคุณ ทำให้เจ้านายชอบคุณ ในอีกแง่หนึ่ง ความคิดเห็นที่ต่างจะทำให้คุณดูสนใจ เป็นคนเก่ง มีประโยชน์กับองค์กรก็จริง หลักการหนึ่งที่ผู้นำทุกคนได้เรียนรู้มาก็คือ เราต้องฟังคนที่คิดต่าง มองต่าง และเห็นอะไรที่ต่างจากเราบ้าง แต่อย่าลืมว่าสัญชาตญาณของมนุษย์ย่อมไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราทุกคนจะพอใจรู้สึกดี และชอบคนที่เห็นด้วยกับเราเสมอ แม้แต่คนที่เป็นผู้นำก็ไม่อาจจะต่อต้านความรู้สึกนี้ได้ ข้อสาม เรียนรู้จากคนที่อยู่ในตำแหน่งที่คุณอยากจะขึ้นไป คนที่ก้าวหน้ายากมีอยู่สามประเภทคือ ข้อหนึ่ง คนที่ทำงานแบบตัวใครตัวมัน ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใคร ข้อสอง คนที่ไม่ชอบเรียนรู้ หรือว่าขี้เกียจเรียนรู้ ข้อสาม คนที่มีทิฏฐิไม่ยอมทำตามคำแนะนำ ขอความช่วยเหลือและเรียนรู้จากคนอื่น คนสามประเภทนี้จะไม่ก้าวหน้าในที่สุด หรือว่าก้าวหน้ายาก เพราะว่าจะต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง หรือว่าก้าวขึ้นบันไดทุกอย่างด้วยตัวเอง เขาไม่มีทางเก่งขึ้น ถ้าทำงานแบบตัวคนเดียว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่เรียนรู้จากใคร หรือว่าไม่เรียนรู้อะไรเลย เขาจะย่ำอยู่กับที่ หรือว่าก้าวหน้าได้ช้ามาก เพราะว่าเขาพัฒนาตัวเองช้ามาก ดังนั้นจงเป็นคนที่ตรงกันข้ามกับคนสามประเภทนี้ คือรู้จักทำงานร่วมกับคนอื่น ขยันเรียนรู้ เรียนรู้จากคนอื่น แล้วคุณจะมีตัวช่วยที่ดีมากๆ ที่จะทำให้คุณเก่งขึ้น ก้าวหน้ามากขึ้น ทางลัดที่ดีที่สุดคือ เรียนรู้จากคนที่เก่งกว่า มีประสบการณ์มากกว่า รวมถึงอยู่ในตำแหน่งที่คุณอยากจะขึ้นไปถึงด้วย เปรียบดัง ถ้าคุณอยากขึ้นไปถึงยอดเขา ก็ต้องเรียนรู้จากคนที่เขาขึ้นไปถึงแล้ว และเขาจะบอกวิธีกับคุณ คุณมีเป้าหมายที่จะขึ้นไปถึงตำแหน่งไหนกัน ยังไม่ต้องถึงเป้าหมาย ซี อี โอ ก็ได้ เอาทีละขั้น สมมุติว่าตอนนี้คุณอยู่เป็นพนักงานระดับล่าง และคุณอยากจะขึ้นไปเป็นหัวหน้า ก็ต้องเรียนรู้จากคนที่เป็นหัวหน้า แน่นอนว่าคุณรู้จักเขา แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาดีแค่ไหน คุณเคยทักทายเขาไหม เคยเข้าไปใกล้ชิดไหม เคยพูดคุยไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเรียนรู้จักใครสักคน คุณต้องเริ่มต้นจากความใกล้ชิดกับเขาก่อน อย่านั่งอยู่เฉยๆแล้วมองหน้าเขาที่เดินผ่านไปมาทุกวัน ลองเข้าไปทักทายเขา บอกเขาว่าคุณอยากเก่ง อยากพัฒนา อยากเรียนรู้จากเขา และคุณเชื่อว่าเขาจะให้ความคิด ความรู้ คำแนะนำ ความรู้ที่มีค่าจากคุณได้ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่แคร์คุณ และไม่ใช่คนเก่งทุกคนที่อยากจะสอนคุณ แต่คุณสามารถทำให้เสือทุกตัวยอมสอนคุณล่าเหยื่อได้ ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเสือผู้ยิ่งใหญ่ และถ้าเขาสอนให้คุณเป็นเสือได้ เขาจะยิ่งใหญ่กว่านั้น ดังนั้นวิธีการที่แยบยลที่สุดในการสร้างแรงจูงใจ ให้คนที่เก่งอยากจะสอนคุณคือชมพวกเขาให้มากที่สุด ยิ่งคุณทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองมากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งอยากสอนคุณมากเท่านั้น จงทำตัวเองให้เล็กเข้าไว้ ถ่อมตัวเข้าไว้ บอกเขาว่าคุณอยากเรียนรู้อะไร และเขาจะสอนคุณทุกอย่าง สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวไว้ว่า ศิลปินที่ดีจะเลียนแบบ ศิลปินที่ยอดเยี่ยมจะขโมย คุณไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง คุณสามารถที่จะถามและเรียนรู้จากเขาได้เลย มันขึ้นอยู่ที่ว่าความสามารถของคุณที่จะทำให้คนเก่งสักคนยอมสอนคุณได้มากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในตำแหน่งที่คุณอยากขึ้นไปที่คุณต้องเรียนรู้เท่านั้น แต่ทุกคนที่รู้อะไรที่คุณไม่รู้ เก่งอะไรที่คุณไม่เก่ง หรือมีประสบการณ์อะไรมากกว่า คุณจะต้องหาโอกาสเรียนรู้จากพวกเขาทั้งนั้น สร้างสายสัมพันธ์ และนี่คือทางลัดที่ช่วยให้คุณเสียเวลาน้อยลงที่จะพัฒนาตัวเอง คนโง่ที่คิดว่าตัวเองฉลาดย่อมนั่งอยู่เฉยๆ มีอีโก้ ไม่อยากจะเรียนรู้จากใคร คนที่ไม่กล้าย่อมไม่เคยขอความรู้จากใคร แต่คุณต้องเป็นคนที่ฉลาดที่คิดว่าตัวเองโง่แต่กล้า ชีวิตไม่ได้ยาวนานมากพอที่คุณจะเสียเวลาเรียนรู้ทุกอย่างตลอดทั้งชีวิต เพราะว่าการลองผิดลองถูกอาจจะใช้เวลานานกว่าที่คิด ข้อสี่ ทำงานที่อยู่ในมือให้ดีที่สุดซะก่อน น้ำที่เต็มหม้อย่อมเริ่มจากน้ำทีละหยดเช่นกัน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องเริ่มจากความสำเร็จเล็กๆ ถ้าคุณอยากเก่งในสิ่งใหญ่ๆ ก็ต้องเก่งในสิ่งเล็กๆก่อน ถ้าคุณอยากสร้างผลงานที่ใหญ่ ก็ต้องเริ่มจากสร้างผลงานเล็กๆซะก่อน ถ้าคุณอยากให้องค์กรมองเห็นว่าคุณมีความสามารถที่จะทำงานยากได้ดี ก็ต้องเริ่มจากทำให้องค์กรมองเห็นว่าคุณสามารถที่จะทำงานเล็กได้ดีซะก่อน ความทะเยอทะยานเป็นสิ่งที่ดี มันจะทำให้คุณก้าวหน้าได้เร็วกว่า และสำเร็จกว่าคนอื่น แต่อย่าให้ความทะเยอทะยานทำให้คุณไขว้เขว แน่นอนว่าคุณต้องทำงานที่อยู่ในมือให้ดีที่สุดซะก่อน จะเป็นงานใหญ่งานเล็กก็ต้องเต็มที่ และอยู่ในจุดตรงนี้ให้ดีที่สุด เพราะสุดท้ายคุณจะเหลือแค่ความทะเยอทะยาน แต่ไปไม่ถึงจุดที่คุณฝัน ถ้าคุณมัวแต่มุ่งมองไปยังจุดที่คุณต้องการขึ้นไป คุณจะก้าวพลาดในจุดที่คุณยืนอยู่ อย่างในการทำงาน คุณอาจจะมีเป้าหมายที่จะขึ้นไปเป็นผู้บริหาร ทำงานที่ท้าทายมากขึ้น และแทบจะรอวันนั้นไม่ไหว แต่คำถามคืออะไรที่ทำให้คุณขึ้นไปถึงจุดนั้น แน่นอนว่าคุณจะต้องทำงานที่ทำอยู่ในตอนนี้ให้ดีที่สุด แม้มันจะเป็นงานที่คุณไม่ชอบทำ ไม่อยากทำ รู้สึกว่ามันไม่ท้าทายก็ตาม หรือมันไม่ได้พิสูจน์ตัวเอง แต่คุณจะมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับงานใหญ่ๆได้ยังไง ถ้าคุณพิสูจน์ตัวเองกับงานเล็กๆไม่ได้ ตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสคืองานที่อยู่ในมือ จะทำยังไงให้ดีที่สุด และรับผิดชอบให้มากที่สุด เพราะนี่คือโอกาสแรกที่คุณจะได้พิสูจน์ตัวเอง ความสำเร็จเป็นสิ่งที่เราต้องใจเย็นๆ คุณรีบไม่ได้ เพราะว่ายิ่งคุณรีบก็จะยิ่งไปไม่ถึง ถ้าคุณไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำอยู่ได้ เมื่อคุณไปถึงจุดนั้น คุณก็ย่อมไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำอยู่ได้ เพราะคุณจะมุ่งมองแต่จุดที่สูงขึ้นไปอีก กลายเป็นว่าความทะเยอทะยานทำให้คุณใจร้อน และทำอะไรไม่ได้สักเรื่อง ดังนั้นไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะสูงแค่ไหนก็ตาม อย่าลืมตั้งเป้าหมายเล็กๆ และโฟกัสรับผิดชอบกับมัน ทำให้ดีที่สุด มันเหมือนกับว่าคุณต้องเดินไปทีละก้าว ถ้าก้าวนี้คุณเดินล้ม คุณก็ไม่มีก้าวต่อไป ดังนั้นต้องเอาก้าวนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดี และคิดอย่างนี้ทุกๆก้าว เป้าหมายมันรอคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณค่อยๆเดินเข้าไป คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วไม่เคยสนใจเป้าหมายใหญ่เท่ากับเป้าหมายเล็ก พวกเขาตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วก็เลิกหมกมุ่นกับมัน แต่หมกมุ่นกับเป้าหมายเล็กแทน หรือว่าแต่ละก้าวที่จะเดินไป ดังนั้นคุณจะต้องรู้จักดึงโฟกัสกลับมาที่เป้าหมายเล็กที่คุณทำอยู่ รับผิดชอบมัน รับผิดชอบงานที่คุณทำอยู่ให้ได้ ทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ ปรากฏว่าคุณไม่สนใจว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คุณสนใจแค่ผลลัพธ์ในตอนนี้เท่านั้น มันเป็นจิตวิทยาที่คุณจะต้องใช้หลอกล่อตัวเอง ดึงตัวเองออกจากความหมกมุ่นกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้ เพราะคนส่วนใหญ่หมกมุ่นกับอนาคตมากเกินไป แทบไม่ได้ลงมือทำอะไร หรือว่าทำอะไรไม่สำเร็จ บางครั้งความทะเยอทะยานทำให้คุณเสียโฟกัส และคุณจะต้องควบคุมมันให้ดี และฉุกคิดเสมอว่าถ้าคุณทำวันนี้ได้ไม่ดี คุณจะไม่มีวันนั้น ดังนั้นจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด ข้อห้า อย่าก้าวก่ายงานของคนอื่น ค่อยๆพิสูจน์ตัวเองว่าคุณทำได้ดีกว่า คนเก่งหรือคนที่คิดว่าตัวเองเก่งบางคน จะรู้สึกอยากพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เช่น เวลาอยู่ในที่ทำงานก็จะทำงานเต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ต้องได้รับการยอมรับ คำชื่นชมจะต้องไม่ด้อย จะต้องเหนือกว่าใครก็ตาม จึงจะรู้สึกพอใจ นิสัยนี้อาจจะมีข้อดีคือ มีความทะเยอทะยาน รับผิดชอบ ใช้ศักยภาพเต็มที่ในการทำงาน มีโอกาสก้าวหน้า แต่อีกแง่หนึ่งคือ ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ยาก เพราะว่าชอบพิสูจน์ตัวเอง ชอบเปรียบเทียบ ชอบแข่งขันอยู่ตลอดเวลา ที่แย่กว่านั้น บางคนจริงจังหนักมากไป เอางานคนอื่นมาทำ หรือว่าไปแย่งงานคนอื่น ไปก้าวก่ายงานคนอื่น ซึ่งตรงนี้อาจจะมีข้อดีถ้าเป็นงานตัวเอง แต่ถ้าเป็นการทำเกินหน้าที่ของเรา เริ่มมีการไปก้าวก่าย ยุ่งกับคนอื่น ตรงนี้จะสร้างปัญหาให้คนอื่นได้ แต่ถ้าเพื่อนร่วมงานของคุณคิดในแง่ดีว่า คุณแค่อยากจะช่วยเหลือเขาก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาคิดว่าคุณพยายามจะพิสูจน์ว่าคุณเก่งกว่าเขา ทำได้ดีกว่าเขา หรือว่าเขาไม่คู่ควรกับงานหรือหน้าที่ของเขา คุณจะเริ่มถูกเพื่อนร่วมงานไม่ชอบขี้หน้า หมั่นไส้ ขัดขวางคุณ ยิ่งถ้าคุณเจอคนที่นิสัยเหมือนคุณด้วยแล้ว คือชอบพิสูจน์ตัวเอง เปรียบเทียบ แข่งขัน มันง่ายมากที่จะกลายเป็นศัตรูกันในองค์กรเดียวกัน จำไว้ว่าคนเก่งไม่ใช่คนที่ทำงานของตัวเองไม่ได้เรื่อง แต่ไปทำงานคนอื่นได้ดี แต่คือคนที่ทำงานของตัวเองได้ดี จนมีคนอื่นขอให้ไปช่วยงานพวกเขา หน้าที่ของคุณคือทำงานตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนหน้าที่คนอื่นคือปล่อยให้เขาทำเอง ถ้าคุณคิดว่าคุณทำงานบางอย่างได้ดีกว่าบางคน ค่อยๆพิสูจน์ตัวเองว่าคุณทำได้ดีกว่าเขา คือนำเสนอและรอให้มีโอกาส แต่อย่าเข้าไปยุ่ง อย่าไปก้าวก่ายงานของใครโดยไม่จำเป็น จงเป็นคนเก่งที่ถ่อมตัวดีกว่า เป็นคนเก่งที่ชอบอวดตัว วางตัวให้เหมาะสม อยู่ในที่ของคุณ และดีที่สุดอยู่ในจุดที่คุณยืน แล้วคุณจะมีโอกาสก้าวหน้ามากกว่า ข้อหก โชว์ให้เห็นดีกว่าพูดให้ฟัง คนเก่งพูดเยอะมีน้อย คนไม่เก่งพูดมากมีเยอะ ลองมองรอบตัวคุณ เพื่อนฝูงในที่ทำงาน ดูว่าใครที่เก่งๆมีฝีมือ มีความสามารถ และประสบความสำเร็จที่พูดมากบ้าง ส่วนใหญ่คนพวกนี้จะชอบทำมากกว่า เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาพูด ยิ่งพูดถึงสิ่งที่จะทำไม่ค่อยมีเลย ถ้าจะพูดเขาจะพูดถึงสิ่งที่เขาทำอยู่ หรือว่าทำสำเร็จแล้ว แบบนี้พูดไปก็ไม่เสียหาย มีคนอยากฟังมากขึ้น เพราะว่าไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มีการลงมือทำจริงๆ ในแต่ละองค์กรจะต้องมีคนที่ชอบอวดเก่งอยู่บ้าง ขี้โม้ แต่คนอวดเก่งมีอยู่สองแบบคือ อวดคำพูด หรือว่าอวดความสามารถ คนที่อวดคำพูดคือ พูดให้ฟังว่าเขามีดีอะไร เก่งยังไง ทำอะไร มีไอเดียอะไร มีแผนการอะไร หรือว่าจะทำอะไร แต่ส่วนใหญ่จะเอาแต่พูดไม่ค่อยลงมือทำ ส่วนคนที่อวดความสามารถคือชอบโชว์ให้เห็น พวกเขาจะไม่พูดให้เสียเวลา เพราะว่าคำพูดการันตีอะไรไม่ได้ เขาจะพิสูจน์ให้เห็นด้วยการลงมือทำให้มันสำเร็จ คนที่มีวี่แววจะก้าวหน้าในที่ทำงานคือ คนที่ทำมากกว่าพูด มีโอกาสก็ค่อยนำเสนอ ลองสังเกตดูได้ คนที่เขาทุ่มเทกับงานจริงๆ จะใช้เวลาส่วนใหญ่กับการทำงานมากกว่า สมมติว่าเขามีไอเดียนำเสนอ เขาจะไม่พูดถึงไอเดียนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่ทำอะไร แต่จะทำให้เห็นว่าไอเดียของเขามัน work ยังไง ถ้าไม่มีโอกาส เขาก็จะลงมือทำผลงาน แล้วก็สร้างโอกาสให้ตัวเขาเอง หรือสมมติว่าเขามีความสามารถอะไรก็ตาม เขาจะไม่เอาแต่พูดว่าเขาทำได้ เขารู้ เขาเก่ง หรืออวดฉลาด แต่เขาจะเสนอตัวขอทำงานนั้น หรือขอโอกาสแสดงความสามารถ เพราะบางครั้งคุณไม่ได้สร้างโอกาสให้ตัวเองได้ด้วยคำพูด แต่ทำได้ด้วยการลงมือทำและสร้างผลลัพธ์ คนที่โดดเด่นขึ้นมาคือคนที่ลงมือทำพร้อมกับนำเสนอ ถ้าเราอยากจะมีโอกาสในหน้าที่การงาน จะต้องพูดให้เยอะที่สุด เช่น พูดนำเสนอตัวเอง พูดขอโอกาส แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะพูดเก่ง ที่จะได้โอกาส เพราะอย่างที่บอกว่าทุกคนเอาแต่พูด ดังนั้นยิ่งคุณไม่มีโอกาส คุณยิ่งต้องลงมือทำ เพราะนั่นคือวิธีการเดียวที่จะพิสูจน์ผลลัพธ์ตัวเอง โชว์ให้เห็นดีกว่าพูดให้ฟัง ถ้าคุณคิดว่าคุณมีไอเดีย คุณเก่ง คุณมีฝีมือ คุณมีความสามารถ หรือมีดีอะไรก็ตาม แสดงมันออกมา อย่าเข้าใจผิดว่าคุณจะแสดงความสามารถออกมาได้ก็ต่อเมื่อ คุณมีโอกาสเท่านั้น คุณลองคิดกลับกันว่าการแสดงความสามารถออกมา อาจจะสร้างโอกาสให้กับคุณก็ได้ ยุคนี้คนที่นั่งรอโอกาสไม่เคยก้าวหน้า มีแต่คนที่สร้างโอกาสให้ตัวเองที่ก้าวหน้า พูดง่ายๆก็คือ ใครทำมากกว่าทำเร็วกว่า คนนั้นก็ได้เปรียบ เชื่อสิว่าเจ้านายทุกคนชอบลูกน้องที่ลงมือทำมากกว่าเอาแต่พูดนำเสนอบ้างเป็นบางโอกาส เขาไม่สามารถมองเห็นความสามารถทุกคน เพราะคนเก่งบางคนก็ซ่อนความสามารถเอาไว้